ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่คุณสอนบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ด้วยนะคะ สนุกไปกับคุณสอนบันเทิง ทุกคนทุกคนทุกคนใครดูไลฟ์สดน้องบอสกับน้องลำไยเมื่อวาน ตอนที่เขาจะลงรายการนะเออ แม่มีคลิปทั้งสองฝั่งมาให้ดูนะ เดี๋ยวดูคลิปฝั่งน้องบอสก่อนนะ
มันง่วงนอน
เมาอึ่งเหรอ
เมาอึ่ง <laughs> เออเธอเมาอึ่งหรือเปล่า
ไม่ได้เมาง่วงโอเคค่ะทุกคน
ไปปิด
ไปละเออทำงานละ bye bye จ้า creator ท่านหนึ่ง
มาดูฝั่งน้องลำไยกันค่ะทุกคนไปดู
หนึ่ง ส่งของขวัญมาให้หน่อยอ้าว ไม่ออกไปก่อนอ่ะ อ้าว เราไม่ได้เป็นคนกด
ทุกคนพี่สาวยังพูดไม่จบเลย น้องบอสอะลงก่อนนะทุกคนหืมเสียดายนะ เออ